นุ่นวรนุชถึงกับว้าวุ่นหลังได้เจอลิซ่า BLACKPINK งานนี้ขอแชะรูปคู่เพราะความน่ารักสดใสทำเอาพี่สาวใจละลายเลยทีเดียว สวยไม่ส่างเลยจริงๆสำหรับนักแสดงสาวนุ่นวรนุชซึ่งก่อนหน้านุ่นก็ได้ฝากตัวเป็นบลิงค์แฟนคลับของศิลปินชื่อดังวง blackpink เพราะนุ่นโดนตกข้าวเต็มๆเนื่องจากความสวยเก่งแบบครบจบในคนเดียวสำหรับศิลปินสาวลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ยอดฟอลใน ไอ จี ตอนนี้เกือบหลักร้อยล้านแล้ว หลังจากที่สาวคนสวยอย่างนุ่นวรนุชขอฝากตัวเป็นแฟนคลับลิซ่า BLACKPINK แล้วเรียบร้อย ล่าสุดวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา หัวใจพี่สาวแฟนคลับน้องลิซ่าอย่างนุ่นต้องว้าวุ่นอีกครั้งเมื่อได้เจอกับลิซ่าจนต้องขอแชร์รูปคู่สักหนึ่ง โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอวดแฟนๆ พร้อมแคปชั่นแบบน่ารักน่ารักว่าเจอน้องลีดพี่สาวก็ว้าวุ่นเลย หลังโพสต์ภาพคู่กับลิซ่าลงในอินสตาแกรมแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ อิจฉาแบบว้าวุ่นเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ บลิงก็ว้าวุ่น ตื่นเต้น น่ารักทั้งคู่เบย และคอมเมนต์อีกมากมาย บอกเลยว่าแฟนคลับต่างว้าวุ่นไม่แพ้กับนุ่น เพราะทั้งนุ่นวรนุชและลิซ่า BLACKPINK สวยน่ารักสดใสทั้งคู่ และการเจอกันครั้งนี้ทำเอาแฟนคลับได้รับความน่ารักแบบ unlimit จากพี่สาวและน้องสาว จนใจละลาย เหลวเป็นน้ำไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ